ปมนี้คือปมที่จะมีเชื้อแบคทีเรียอะไรที่อยู่ในนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นไนโตรเจนให้กับพื้นดิน
อ๋อตัวนี้คือตัวสร้างไนโตรเจนเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ถึงตัวตรึงไนโตรเจนในดิน มันจะกลายเป็นไนโตรเจนเมื่อมันสลายตัวเราก็จะกลายเป็นไนโตรเจนในดินซึ่งพืชเนี่ยต้องการไนโตรเจน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
อืม
ใช่ไหม ส่วนมากมันจะขาดไนโตรเจนนี่
ครับ
อ่ะแล้วใบของมันเนี่ยมันจะคุมดินมันคุมดินได้ดีมากพืชตระกูลเนี้ยเนี่ยมันจะคุมผืนดินทั้งหมดเลยหญ้าก็จะไม่แรง
อ๋อ อืม
อ่าแต่ส่วนมากแล้วเราเรียนเรื่องการเกษตรเนี่ยเราจะทำผืนดินให้เกลี้ยงหมดเลยเราไม่ให้มันมีอะไรขึ้นเลย
แล้วก็มาถ่ายมาหว่านอะไรก็ว่ากันไปแต่จริงๆแล้วควรจะต้องให้แบบมีพืชปกคลุมแบบนี้
อ่า มันต้องมีรกขึ้นมาแบบนี้มันดินมันถึงจะดี
อ๋อ อืม
ถ้าดินดีเพราะหญ้าปลูก ป่ารกเพราะ หญ้าบังอะไรเงี้ยใช่อ่าเขาบอกว่าถ้าดินมันจะดีมันต้องยังมีอะไรมาคุมมันไว้
อ๋อ ตรงนี้นี่คือทำไมมีจักรยานสองคันด้วยพี่โดด
อ๋อ อันนี้พี่ใช้จักรยานมาสำหรับงานซักผ้าแล้วก็ปั๊มน้ำ ก็จักรยานเก่าแล้วแหละเขาเอาทิ้งแล้ว
อ๋อ
ก็กลับมาใช้ใหม่แล้วก็เราอนุรักษ์พลังงานเนาะ
อย่าง
เวลาจะซักผ้าเราก็ ใช้จักรยานเอา
อย่างไอ้ปั๊มน้ำเนี่ยผมยังพอเคยเห็นว่าปั่นแล้วแปลงจากแรงกลให้มาเป็นแบบแรงเอาน้ำขึ้นมาแต่ปั่นยังไงให้มาซักผ้าได้อะพี่โดด
ใช่ ก็เอาง่ายๆหลักการง่ายๆก็คือเอาเครื่อง เอ่อจักรยานเก่ามาตั้งไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วก็ พ่วงมูเล่ไป
อ๋อ
อ่า สายพานเข้าไปข้างในนี่
แล้ว
แล้วเวลาจะปั่นก็ ซักผ้า
อ๋อ
อืมถ้าเรากำลังจีบกันก็ คนหนึ่งก็ปั่นปั๊มน้ำไป
อ๋อ้
โอ ยน้องไอ้มาแอวหาน้องอะกา
อ๋อ อย่างนี้เองคนนึงก็ปั่นน้ำขึ้น
เออ
อ๋อ แล้วอีกคนก็แบบว่าปั่นซักผ้า
เห็นไหม อ่าอู้กันไป เดี๋ยวก็ได้เป็นแฟนกัน
เออ นี่คือประหยัดพลังงานด้วย
<laughs> ใช่ออกกำลังด้วยนะไม่ต้องไปฟิตเนสใช่ไหม
อ๋อ แต่ในพี่โดดคือใช้องค์ความรู้หลายๆอย่างมารวมกันทั้งหมดเลยเรื่องของธรรมชาติเรื่องของพลังงานกลเรื่องของการดัดแปลงต่างๆ อ่า
ทีนี้มันจะมีสปริงเกอร์ลองออกไปดูเดี๋ยวพี่ปั่นให้ดูอ่ะ
ครับ ถ้าปั่นนี้สปริงเกอร์จะทำงานเลยเหรอครับ
ก็จะรดน้ำผักที่ข้างนู้น
อ๋อโหนี่แรงดันน้ำได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่โดดครับ
ได้เลย
อ๋อแล้วพวกแหล่งน้ำนี่คือเราเอามาจากตรงไหนครับ
อ๋อนี่เป็นตาน้ำคือตาน้ำเนี่ย มันจะเกิดจากการเราดูแล
อืม
ต้นไม้ที่เราปลูกอยู่เนี่ย
แต่ว่าก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมครับ
ทั้งปีเลยที่นี่เราจะไม่มีการขาดแคลนน้ำน้ำจะซึมออกมาตลอดถึงแม้เราจะสูบไปใช้
อ๋อ ครับ
มันก็ออกมาใหม่
แล้วที่พี่โดดบอกว่าตรงนี้เป็นตาน้ำทั้งหมดแล้วตาน้ำมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ตาน้ำเนี่ย ถ้าเราเรียนหรือว่าเรารู้หลักของธรรมชาติเนี่ย ต้นไม้ต่างๆเนี่ยมันให้น้ำได้
ครับ
มันให้เมื่อความ ความสมบูรณ์มันถึงระดับหนึ่งความชื้นมันถึงระดับหนึ่งแล้วใต้พื้นดินเนี่ยมันจะเริ่มมีความชื้นแล้วเริ่มจะมีตาน้ำก็คือน้ำที่มันผุดออกมาจากใต้ดินคือมันซึมมาจากต้นไม้ใบไม้ที่มันสะสมกันทับถมกันแล้วก็ออกมาเป็นน้ำ
ครับ
ซึ่งน้ำเนี่ยมันจะไม่มีวันหมดถ้าเรามีน้ำตลอดเนี่ย โลกเรา
อยู่ได้อย่างแน่นอน
อยู่สบาย
แล้วถ้าหากว่าสมมติครับ
เพราะนั้นเราจะต้องดูแลป่าใช่ไหม
อ๋อต้องดูแลป่า
ป่าคือต้นน้ำ
ครับ
อืม
พี่โดดครับนี่เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปไหนกันครับเนี่ยพี่
ก็ตกลงว่าเราจะมาใช้ชีวิตด้วยกันที่นี่เนาะ
ถูกต้องครับ
อ่ากฎที่นี่ค่อนข้างจะเคร่งครัดในเรื่องของดูแลสิ่งแวดล้อมมากเลย
อ๋อ
เวลาจะใช้ ไปตลาดหรืออะไรต่างๆแล้วเราจะรณรงค์มากๆเลยก็คือไม่ให้ใช้พลาสติก
อืม
อ่าเราจะเห็นว่าที่นี่เรามีตะกร้าไว้สำหรับห้ามใช้พลาสติกเข้ามาที่จริงแล้ว เรามีทุกอย่างในนี้แต่ว่าบางอย่างที่น้องเขาเป็นต่างชาติเขากินพิเศษที่
ครับ
เราไม่สามารถที่จะปลูกได้เช่น มันฝรั่ง มันอาลูที่นี่เขาเรียกมันอาลูมันจะต้องปลูกในที่สูง
มันฝรั่ง อ๋อ
อ่าเราปลูกข้างล่างนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยอ่าเขาก็จะไปซื้ออย่างพวกนี้แหละ
อืม เตรียมอาหารกันอยู่เลย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับชาวต่างชาติที่มาเรียนรู้วิถีชีวิตที่แห่งนี้นะครับเขาก็จะมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวจะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่นะครับก็มีชาวต่างชาติสองคนเตรียมอาหารกันอยู่ส่วนผมกับโรซ่านะครับก็ไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาดกันมานะครับเพื่อที่จะมาเตรียมอาหารในวันนี้และเห็นว่าชาวต่างชาติที่มาเรียนรู้วิถีชีวิตในวันนี้นะครับจะได้เรียนรู้วิธีการกินด้วยเพราะเขาจะทำแกงฟักใส่มะละกอกันทั้งฟักและก็มะละกอนะครับก็หาจากได้ที่สวนของพี่โดดแห่งนี้นะครับ และ stop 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 โอ้ นี่คุณผู้ชมครับฟักทองอย่างนี้ กะหล่ำอย่างนี้ What are you cooking for dinner?
Curry
Curry.
and a pizza.
อ๋ออ่ะเดี๋ยว
Thai pizza.
ไทยพิซซ่า
Thai pizza.
แต่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองไปดูกันครับอ่ะโอเค go.
Okay.
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเตอนาย เป็นของพื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย ล้วนสปะมากมี ฟังให้ดีเนอ ฟังขยากจนเผลอ ภาพเลือนน้ำลา
แกง จิ้นงัว ไส้อั่วจิ้นหมู อาหารที่เราทำเนี่ยเราจะเน้นเรื่องคุณภาพ
ครับ
อ่าผักผลไม้สดอ่าที่หาได้ในบริเวณนี้หรือว่าสนับสนุนชาวบ้านที่เขาปลูกผักปลอดสารพิษอะไรพวกนี้
แล้วก็ในเรื่องของผัก อืม ครับ อืม
แล้ววิธีแกงการทำอะไรเนี่ยเราก็จะให้ให้ทุกคนได้แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา
ก็คือเป็นรสชาติของทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำ
ใช่
อ่างั้นเดี๋ยวผมขอชิมหน่อยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า อ่าอ่าลองดูครับ
รสชาติ มันแบบว่าออกมาแบบกลมกล่อมนะพี่โดด
อืม
คือก็มีเปรี้ยวเหมือนกันหวานเหมือนกันเค็มเหมือนกันคือมีเหมือนกันหมดรสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแม็กซ์อร่อยไหม หลังกันนะ โอ้ เทซ่าอร่อยไหม
ฟิลี่ค่ะ
โอ้โหนี่พูดภาษาอีสานได้ด้วยพี่โดด
อ่าใช่
โอ้โหแต่ละคนไม่ธรรมดานี่ต้องถามอีกคนหนึ่ง
อืม
เฟเดริก อร่อยไหม รอยจังฮู โอ้โห แต่ละคนนี่ก็คือได้มีการสอดแทรกเรื่องของภาษาพื้นถิ่นให้กับพวกเขาด้วยใช่ไหมพี่โดด
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
อืมแต่เรื่องของภาชนะเนี่ยผมสังเกตเห็นตลอดตั้งแต่ตอนเข้าไปทำครัวหรือว่าภาชนะที่ใส่น้ำใส่แทนจานอะไรก็ตามทุกอย่างจะใช้ภาชนะจากธรรมชาติทำไมต้องใช้แบบนี้ด้วยครับพี่โดดครับ
อ่า อืม คือ ตอนที่พี่กลับมาแล้วก็เริ่มที่จะคิดว่าทำไมนะสิ่งที่เรามีอยู่ใกล้ตัวเนี่ยทำไมเราไม่ใช้อันนี้คือจานไม้ไผ่ ใช่ไหมฮะจานไม้ไผ่เนี่ย
ครับพี่
เวลา มันหมดสภาพไปเนี่ยมันก็กลายเป็นฟืนได้
อืม
อ่าหรือว่าเอาไปโยนในป่ามันก็กลายเน่าเปื่อยก็กลายเป็นปุ๋ยเป็นอะไรได้
อ๋อ
แล้วที่สำคัญคุณสมบัติของไม้ไผ่ข้างในเนี่ย
ครับ
ในเนี่ยมันจะมีเคลือบมันไว้มันเป็นคล้ายๆแบบเคลือบแว็กซ์เคลือบสารในตัวของมันโดยธรรมชาติ
อ๋อ
อ่าพวกมันต่างๆมันจะไม่ติดแล้วเราก็ใช้กินใช้อะไรได้มีคุณค่ามีอิ่มเหมือนกันอิ่มไหม
อืม โอ้อิ่ม
อ่าแล้วอร่อยก็อร่อยเหมือนกันใช่ไหม
อิ่มท้องเหมือนกัน อร่อยก็เหมือนกัน
อ่าเหมือนกันทุกอย่างอ่า
อ๋อ
ทุกกรณีพี่น้องต่างชาติที่มาอยู่กับพี่นี่
ครับ
เขา เดินทางมาไกลมากแล้วมาอยู่กับเราแบบนี้ใช้จานไม้ไผ่ส้อมไม้ไผ่แก้วไม้ไผ่กิน เขายิ้มเขามีความสุขมาก
อืม พิซซ่ามาแล้วครับ โอ้ <laughs>
โอ้ ว้าว เมื่อคืนนอนหลับสบาย
โหสบายมากตอนแรกคิดว่านอนคนเดียวพี่
อืม
โหมีเพื่อนเต็มเลย
เหรอ
อึงองอึงอ่างเสียงแบบเพราะมากเมื่อคืนมันแบบว่า
เราไปนอนท่ามกลางธรรมชาติอะเนาะ
ครับ เหมือนกับมีวงออเคสตราวงใหญ่ๆอ่ะพี่โดดมาเล่นแบบโอ้โห
<laughs> ใช่
เสียงนกเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วมองมองไปทางทิวเขานะเห็น
ครับ
เมฆมันลอยแบบ กึ่งกลางภูเขาอ่ะสวยมากข้างล่างมันจะสวยว่าอ่า
บรรยากาศดีมาก อย่างเมื่อเช้าพี่โดดผมก็ไปออกกำลังกายเล่นโยคะกับชาวต่างชาติมาเส้นยืดหมดเลย
อ๋อเออเออเออ
เออ
แล้วจะมีกิจกรรมอย่างนี้ทุกวันแหละพี่น้องที่อยู่ร่วมกันเนี่ยนะ
ครับพี่
เราเรียกว่าพี่น้องเพราะว่าทุกคนในนี้ที่มาด้วยกันนี่เราจะเป็นแบบเหมือนญาติกันเลย
อืม
พอกลับไปเขาก็จะไปสื่อบอกไปว่าโอ๊ย ที่ประเทศไทยนะเรามีพี่น้องที่ประเทศไทยที่เขารักธรรมชาติเขาช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยที่เราเข้ามาหลงเข้ามานี่แหละ
อ๋อ อืม
เออมันได้ความรู้สึกที่กลับไป
ครับพี่
เขาก็อยากกลับมาอีก เขาก็จะรักประเทศไทยมากขึ้นเป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้คนดื่มด่ำหลงไหลใน
โอ้จริง อืม
ในรสนิยมในความเป็นตัวของเรา นะเพราะว่า เราขายความเป็นตัวของเราเนี่ยมันมันจะเป็นเอกลักษณ์บอกไปอีกนาน
ครับ อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังพยายามจะทำในสิ่งที่เป็นเขา ให้เขาดูเขาก็คงไม่อยากมาหรอกเพราะว่ามันบ้านเขามีเยอะแยะเขาบอก
ครับ
การที่จะไปนั่ง coffee shop หรือไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปนั่งเถียงนาใช่ไหมไปนอนเถียงนาใช่ไหม
อ๋อ โอ้โห ผมเชื่อได้ว่าชาวต่างชาติเขาก็ไม่เคยมานอนแบบนี้เหมือนกัน
หลงไหลมากหลงไหลมากอยากกลับมาอีกคนกระโดดน้ำกันโอสนุกสนานกันอะไรอย่างเงี้ยอืมเดี๋ยวเราไปเรียนกันมีหลายรายการที่ต้องเรียนคือไม่ใช่ว่าเรียนหรอกนะเขาเรียกว่าทำอะไรที่
<laughs> โอ้ใช่ใช่ อืม อ๋อ
พี่ก็ทำอยู่แล้วล่ะเป็นชีวิตปกติของพี่เช้ามาก็นั่งจากตอกเก็บขยะงานแรกของพี่ตื่นเช้ามาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
พี่จะเก็บเก็บขยะ เก็บขยะเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนขนาดไหนเราเป็นคนที่รักที่จะ
ครับ
ดูแล
อืม
ดูแลตัวเราดูแลสิ่งแวดล้อมดูแล มนุษย์โลก
ครับ
ร่วมกันซึ่งมันจะมันจะมีความละเอียดอ่อนมากไอ้พวกงานเล็กๆน้อยๆงานที่คนไม่ค่อยจะให้ความสนใจ
ครับ
เรามองว่าเป็นขยะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่จะทำพวกนี้เป็นอันดับแรกๆเลยพอทานข้าวทานปลาเช้าเสร็จเนี่ย
ครับ
ก็จะ มุงหลังคาพอดีหลังคารั่ว
อืม ครับพี่
แล้วก็ เราก็จะไปปลูกต้นไม้กัน
อืม
ปลูกต้นไม้พี่ปลูกต้นไม้นี่เราไปปลูกต้นไม้ในป่าด้วยนะ
ครับ
อ่าเราก็จะมีกิจกรรมไปปลูกต้นไม้ให้ป่าเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกละ
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราไป เรียนรู้เริ่มเรียนรู้กันเนาะ
ได้ครับพี่
เดินดูกันไปแล้วก็เรียนรู้เดี๋ยวพากันไป
ครับ นี่พี่โดดจะพาผมมาซ้อมแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs>
นี่เราจะมาตำข้าวกิน
เออ อ๋อ
อันนี้คือ เครื่องมือชนิดหนึ่งที่ไว้ ไว้ทำอาหาร
อืม
คือแกะเมล็ดข้าวออกจากเปลือกมัน
ก็เป็นเครื่องมือตั้งแต่โบราณเลยใช่ไหมครับอันนี้
เราจะได้ จะอ่าอันนี้จะเป็นแบบโบราณเลย
อืม
อ่าเขาเรียกว่าครกกระเดื่องตำข้าวนะ
ครับ
ครกเนี่ยมันจะมีวิธีสร้างของมันซึ่งเป็นเขาเรียกว่าปราชญ์ของชาวบ้านที่เขาคิดมาตั้งแต่นานนมนานแล้วแต่ที่นี่เราจะไม่มีแบบไปซื้อมาแล้วมาตั้งไว้ไม่ไม่ใช่เราจะต้องทำเองหมดเลย
อ๋อ อืม
กระบวนการพวกนี้เราจะต้องเก็บไว้ในสมองแล้วก็ เก็บไว้ให้คนรุ่นต่อไปได้รู้ว่าทำยังไงกินยังไง
แล้วใช้เครื่องสีข้าวแบบนี้มันไม่ง่ายกว่าครับ
อย่าง มันได้นะแต่ในในความรู้สึกเราเราได้อะไรบ้างอ่ะเราได้แต่เมล็ดข้าวแต่ที่นี่เราจะได้ความรู้สึกว่าเอ้ยข้าวมันกว่ามันจะปลูกขึ้นมา
อ๋อ
กว่ามันเราจะได้กินเข้าไปนะ เราจะได้นึกถึงคุณค่ามัน
ครับ
และวิตามินนะข้าวพวกนี้ถ้าเราสีด้วยเครื่องเนี่ยมันจะถูกขัด
อ๋อขัดขาวใช่ไหมครับ
ขัดมันขาวก็คือเราก็ทิ้งความเป็นวิตามินหรืออะไรต่างๆที่เราบอกว่ามีคุณค่าต่อร่างกายเอาทิ้งไปซะ
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเราทำเองเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมดเลยแล้วเราจะได้ความรู้สึกด้วยว่าโอ๊ยนี่ข้าวที่ฉันปลูกนะนี่ข้าวที่ฉัน
อืม
อ่าข้าวซ้อมตีน <laughs> ข้าวซ้อมตีน
แต่ก็จริงครับถ้าพูดตามตรงอ่ะใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
มันจะได้ได้คุณค่ามากกว่าความเป็นที่เรายกไปให้เขาสีแล้วเราก็รอกินอย่างเดียว
โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่โดด ขอพักก่อนนะพี่ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
หมดแรงเหรอ
ปวดขาแล้ว แป๊บเดียว
รู้คุณค่าแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้โหนี่กลับไปกินข้าวที่บ้านนี่ต้องกินให้หมดจานเลยพี่
เหรอ
เออ
นั่นแน่นั่นแน่จะได้มีคุณค่าตอน
ครับพี่
ทุกอย่างเลยอ้าวรู้เปล่านะที่นั่งนี่คืออะไร
ก็เก้าอี้ธรรมดาไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่อันนี้ที่ทอผ้านะเนี่ยเครื่องนุ่งห่มที่เรานุ่งอยู่นี่แหละ
อ้าว
แล้วเราปลูกฝ้าย